สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 เราจะตอบคำถามกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 11 ข้อ 3 ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนด มีข้อมูลมาให้นะคะเป็นพื้นที่ป่าไม้ในแต่ละภาคของประเทศไทยในปีพ.ศ. 2557 ถึงพ.ศ. 2558 นะคะ ก็จะมีภาคมาให้มีภาคใต้ ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ป่าในพ.ศ. 2557 แล้วก็พ.ศ. 2558 หน่วยเป็นไร่นะคะ ต่อไปมาดูข้อ 1 ค่ะถามว่าภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุด มาดูสิคะภาคใดคะ จากที่เราสังเกตตัวเลขที่น้อยที่สุดนะคะในปีพ.ศ. 2557 ก็คือภาคอะไรคะ ภาคตะวันออกแล้วในปีพ.ศ. 2558 ล่ะคะ ตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คืออะไรคะ ภาคตะวันออกข้อ 1 ก็จะตอบว่า ภาคตะวันออก มาดูข้อ 2 ค่ะภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุด จากข้อมูลที่กำหนดให้นะคะดูตัวเลขสิคะ ที่มากที่สุดอะไรคะ จากภาคใต้ 11 ล้านภาคกลาง 13 ล้านภาคเหนือ 56 ล้านภาคตะวันออก 5 ล้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 15 ล้าน นะคะ ที่มากที่สุดก็คืออะไรคะ 56 ล้านนี่ใช่ไหมคะ ก็คือภาคเหนือนะคะ ข้อ 2 ตอบภาคเหนือ มาดูข้อ 3 นะคะ ในพ.ศ. 2558 ภาคใดบ้างมีพื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นจากพ.ศ. 2557 เราจะดูในปีพ.ศ. 2558 นะคะ ว่าเพิ่มขึ้น จากปีพ.ศ. 2557 ภาคใต้เท่าไหร่คะ 11,074,500 เพิ่มขึ้นไหมคะ ในปีพ.ศ. 2557 มี 11,059,475 ปีพ.ศ. 2558 มีพื้นที่ป่าไม้มากกว่าใช่ไหมคะ แสดงว่าเพิ่มขึ้น ตอบ ภาคใต้ ภาคใต้แล้วมีภาคอะไรอีกคะ ดูสิคะ ภาคกลางในปีพ.ศ. 2558 มี 13,918,145 ไร่ ในปีพ.ศ. 2557 มี 13,863,193 เพิ่มขึ้นไหมคะ ดูในหลักแสน จาก 8 ไปเป็น 9 แสดงว่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ก็ตอบภาคกลาง ต่อไปค่ะ ดูต่อสิคะ ภาคเหนือเพิ่มขึ้นไหมคะ 56,496,886 พ.ศ. 2557 56,537,481 ดูในหลักแสนนะคะ ปีพ.ศ. 2557 หลักแสนเป็นเลข 5 ปีพ.ศ. 2558 หลักแสนเป็นเลข 4 เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลง เพราะฉะนั้นภาคเหนือไม่ใช่นะคะ มาดูภาคตะวันออกค่ะ 5,091,779 ปีพ.ศ. 2557 5,076,312 ในหลักหมื่นเป็นเลข 7 แล้วก็หลักหมื่นเป็นเลข 9 เพิ่มขึ้นไหมคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ก็ตอบ และภาคตะวันออก แสดงว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นยังไงคะ ดูในหลักแสนเป็นเลข 7 กับเลข 6 ไม่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบเลยค่ะ ภาคใต้ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อ 4 ถ้ามีงบประมาณสนับสนุนสำหรับปลูกป่าเพิ่มเติมให้แก่ภาคที่มีพื้นที่ป่าไม้มากกว่า 10 ล้านไร่ แต่น้อยกว่า 15 ล้านไร่ มีภาคใดบ้างที่จะได้รับงบประมาณนี้ มากกว่า 10 ล้านไร่ แต่น้อยกว่า 15 ล้านไร่นะคะ มาดูสิคะอะไรบ้างคะ ที่มากกว่า 10 ล้านไร่ ก็จะมีภาคใต้ มากกว่า 10 ล้าน แล้วก็น้อยกว่า 15 ล้านใช่ไหมคะ ภาคอะไรอีกคะ ภาคกลางมากกว่า 10 ล้าน แต่น้อยกว่า 15 ล้าน ภาคเหนือได้ไหมคะ มากกว่า 10 ล้าน แต่น้อยกว่า 15 อันนี้ไม่ได้นะคะ ภาคตะวันออกล่ะคะ มากกว่า 10 ล้าน ภาคตะวันออกมีแค่ 5 ล้านนะคะ ไม่ได้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่ะคะ น้อยกว่า 15 ล้าน อันนี้มากกว่า 15 ล้านนะคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ข้อ 4 ก็จะตอบภาคใต้ ภาคใต้แล้วก็ภาคอะไรคะ ภาคกลาง ภาคใต้และภาคกลาง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ มาดูข้อ 5 ค่ะ เรียงลำดับภาคตามพื้นที่ป่าไม้จากน้อยไปมากได้อย่างไร ให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ดูในพ.ศ. 2558 เลยค่ะ น้อยที่สุดก็คือ 5 ล้านนี่ใช่ไหมคะ ภาคอะไรคะ ภาคตะวันออก เขียนเลยค่ะ ภาคตะวันออกมีพื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุดนะคะ ภาคตะวันออกแล้วต่อไปภาคอะไรคะ จาก5ล้านแล้วไปเป็นอะไรดีคะ11ล้านนะคะก็คือภาคอะไรคะ ภาคใต้ ภาคใต้แล้วต่อไปภาคอะไรคะ จาก11ล้านแล้วไปอะไรคะ13ล้านก็คือ ภาคกลาง ภาคกลางนะคะ ภาคกลางแล้วต่อไปอะไรคะ13ล้านแล้วต่อไป15ล้านก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วไปอะไรคะ15แล้วต่อไปอะไรคะ56ล้านก็คือภาคเหนือ ภาคเหนือ ข้อ5นะคะเราก็เรียงลำดับภาคตามพื้นที่ป่าไม้จากน้อยไปมากก็คือภาคตะวันออกภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 โดยการตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดให้ที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ง่ายมากๆใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง